ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และเอกอัครราชทูตไทยประจำนครลอนดอนกรุงลอนดอนครับขออนุญาตครับ ในวันนี้นะครับเราจะมีโปรแกรม ต่างๆนะครับ โดยที่อาจารย์ศรีสมร อาจารย์มณีและทีมงานนะครับ จะได้ให้ความรู้เราเกี่ยวกับการปรุงอาหารไทยอย่างถูกหลักวิธี และการให้ความรู้เราในด้านการทำอย่างไร ให้อาหารไทยเป็นมาตรฐานสู่มาตรฐานของครัวโลกนะครับ อันดับหนึ่งเลยผมขอกราบเรียนเชิญท่านทูตกิติวสีนนท์กล่าวเปิดงาน ฝึกอบรมและทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมิกกี้ครับ สวัสดี ทุกๆคนครับกับ ท่านอาจารย์ศรีสมรจันทร์มณี แล้วก็ท่านผู้ตรวจมลิวันจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ก็ต้องขอบคุณที่กรุณามาให้ความรู้กับพวกเรานะครับก็ กิจกรรมนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ เรียกว่าเราทดลอง จัดนะฮะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะ ได้ผลดีๆ แล้วก็นำไปสู่โครงการ ที่ต่อเนื่องในอนาคตนะ ก็ทาง ATBUK หรือสมาคม นักธุรกิจไทยในสหราชอาณาจักรก็ได้ร่วมกับทีมประเทศไทย ซึ่งก็ไม่ได้มีแต่เฉพาะสถานทูตนะฮะมีสำนักงานพาณิชย์สำนักงานททท.แล้วก็อีกหลายสำนักงานก็สำนักงานพาณิชย์ท่านอัครราชทูต ฝ่ายพาณิชย์กับคุณอดิศัย ก็อยู่ข้างบนนั้นนะฮะก็ มาให้การสนับสนุนเต็มที่เหมือนกัน ผมคิดว่าเรื่องอาหารไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็ มีท่านผู้รู้บอกว่าอาหารไทยเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญของ วัฒนธรรมไทย คำว่าวัฒนธรรมเนี่ยผมคิดว่า ผมได้ไป พูดกับโรงเรียนสอนภาษาและวัฒนธรรมไทย เมื่อไม่กี่วันก่อนนี่นะฮะ ผมว่าเป็นคำใหม่คือเกิดขึ้นสมัยจอมพลปใช่ไหมถ้าอาจารย์คงจะรู้ดีกว่าผมเพราะตอนนั้นผมอาจจะเด็กเกินไปหรืออาจจะยังไม่เกิด แปลจากคำว่า culture แต่ culture เนี่ยรากศัพท์เป็นลาตินมันแปลว่าปลูกฝังเฉยๆแต่เรามาแปล เข้าใจว่าเป็น กรมหมื่น ท่านหนึ่งนะฮะ นราธิปพงศ์พันธ์ แล้วก็ท่านใช้คำว่าเดิมเนี่ยผมว่ามีคนใช้คำว่าภูมิธรรม ใช่ไหมฮะแปลว่าธรรมะที่เกิดในท้องถิ่น แต่ในที่สุดท่านโกหมื่นบอกว่าเป็นวัฒนธรรมดีกว่า เพราะว่ามันมีการพัฒนาการ แล้วก็ผมว่าภาษาไทยนี่น่าสนใจตรงที่ว่าเราแปลได้ดีกับคำว่า culture คือเราแปลวัฒนธรรมเนี่ยบอกว่าความดีที่พัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆมีวิวัฒนาการวิวัฒนาต่อไปเรื่อยๆในขณะที่ภาษาอังกฤษ culture ที่เป็นรากเดิมของเขาเนี่ยฮะมันไม่ใช่เฉพาะความดีนะมันมีแก๊ง culture ก็มี pub culture ก็มีแต่ของเราใน culture นี่มันเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็อาหารไทยก็เป็นตัวอย่าง เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นมาในสังคมไทย แล้วก็มีวิวัฒนาการต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของพวกเราทีมประเทศไทยและ ATBUK ที่จะทำให้อาหารไทย ร้านไทยอาหารไทยในสหราชอาณาจักรเนี่ย มีวิวัฒนาการที่ดี ผมเองได้มีโอกาสไปประจำการไปในหลาย ๆ ประเทศนะฮะก็เห็น วิวัฒนาการของร้านไทยในหลาย ๆ แห่ง แห่งที่อาจจะเป็นตัวอย่างที่ผมคุยมากที่สุดก็คือที่ซิดนีย์ที่ผมไปเป็นกงสุลใหญ่อยู่เมื่อปีคศ 2000 ที่นั่นก็มีเยอะมาก อาจจะจำนวนถ้านับจำนวนแล้วเนี่ยเยอะกว่าที่นี่ด้วยซ้ำ แต่ว่าวิวัฒนาการของเขาเนี่ยจะไปในลักษณะที่ว่า เอารวดเร็วง่ายและกำไรเขาว่า มันก็ทำให้เกิด ช่องทางที่จะไป ในลักษณะที่เป็นฟาสต์ฟู้ดซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งผมดีใจพอมาถึงที่นี่เนี่ยวิวัฒนาการเป็นอีกอย่างหนึ่งคือเรามีพื้นฐานที่ดีร้านไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะรักษา วัฒนธรรมของอาหารไทยไว้ได้อย่างดีนะผมก็มีความ ดีใจและภูมิใจ แต่ว่าก็อยากจะพวกเราก็พยายามที่จะช่วยกันส่งเสริมให้ไอ้พัฒนาการอันนี้เนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ก็นำมาสู่ไอ้ความพยายามที่จะให้มีโครงการให้มี เครือข่ายกันเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยน เพราะที่นี่มันมีทั้งโอกาสและมีทั้งปัญหานะ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทาง กรมส่งออกที่ได้เคยทำไว้ก็คือไทยซีเล็กซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะแต่ก็มีวิวัฒนาการไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ เขามี มาตรฐานของไทยซีเล็กอยู่แล้วก็ผมคิดว่าร้านค้าส่วนใหญ่ในที่นี้ก็ได้ไทยซีเล็ก ไปได้เป็นส่วนใหญ่แล้วนะ ซึ่งผมได้สรุปไว้เป็น5ข้อแล้วเพื่อจำง่ายๆเนี่ย ผมใช้คำว่า THAIS T H A I S T ตัวแรกก็คือ taste ซึ่งอันนี้ขาดไม่ได้รสชาตินะเปรี้ยวหวานมันเค็ม แต่เต็มไปด้วยความกลมกล่อม แม้แต่แกงจืดของเราก็ไม่ได้จืดนะฮะ แกงจืดของเรานี่ก็เป็นแกงที่มีรสชาติ เพียงแต่ว่าใช้คำว่าจืดเพราะว่าไม่เผ็ดเท่านั้นเอง นะ ตัว H คือ hospitality นะก็คือ การให้บริการแบบไทยที่เต็มไปด้วยความอบอ้อมอารี ซึ่งผมเชื่อว่าของเรานี่มีคุณลักษณะนี้กันทุกร้านก็อยากให้พัฒนาขึ้นไปด้วย ตัว A ก็คือ authenticity คือ ของแท้ ใช้ของแท้เป็นของแท้รสชาติแท้นะฮะมีความ ดั้งเดิม อยู่ในอาหารไทย แน่นอนมันต้องมีพัฒนาการมีไทย fusion food มีอะไรต่างๆ fusion Thai food Thai fusion food แต่มันก็ยังแฝงไปด้วย authenticity ของไทย ตัว I ingredients นะก็คือส่วนผสม ซึ่งอันนี้เนี่ยที่นี่ก็เริ่มมีปัญหาเนื่องจากเรื่องผักนะก็พยายามแปลงกันแต่ต้องช่วยกันนิดนึงคือถ้าใช้ของแท้ได้นะก็ต้องกัดฟันหน่อยช่วงนี้มะเขือเอยมะเขือยาวเอยมะเขือพวงเอยมันยากนิดหนึ่งแพงนิดหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่าถ้ารักษาไว้ได้เนี่ยจะดีที่สุดถ้าจำเป็นต้องแปลงก็ให้แปลงอย่างมีวิชาการ